การรณรงค์โอกาสเทศกาลเข้าพรรษาในชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หัวข้อ การแบ่งปันจากผู้ให้ เติมหัวใจให้กับอีกหลายดวง ศูนย์สังคมพัฒนาสังฆมณฑลจันทบุรี ทำการรณรงค์ร่วมกับคณะอนุกรรมการดำเนินงาน อาสาสมัครศูนย์ แกนนำในชุมชนเครือข่าย ชาวบ้านในหมู่บ้านเป้าหมายและโรงเรียนในเครือข่าย ผู้รับผลจากการรณรงค์ อันได้แก่ผู้ยากไร้ ผู้ทุพพลภาพ และผู้รอคอยโอกาสในสังคม สื่อที่ใช้ในการรณรงค์อันได้แก่โปสเตอร์รณรงค์เทศกาลเข้าพรรษา ส่องผ้าป่าเพื่อผู้ยากไร้ ดำเนินการรณรงค์ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาระหว่างเดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์สังคมพัฒนาอำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว รับฟังการบรรยายธรรมะทั้งสองศาสนา ศาสนาคริสต์และศาสนาพุทธ ในหัวข้อการแบ่งปันจากผู้ให้ เติมหัวใจให้กับอีกหลายดวง โดยพระมหาสมปองสมปุญโญ เจ้าวาดวัดเนินตะแบก และบาทหลวงสุดเจนฝนเหลือง ผู้บริหารโรงเรียนดาราสมุทรสระแก้ว สรุปปัจจัยในการรณรงค์ทั้งสิ้น เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท รับสมทบการจัดกิจกรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บาท และหักค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน สองหมื่นแปดร้อย บาท คงเหลือ เก้าหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบ บาท มอบให้กับกลุ่มเป้าหมาย สามสิบ คน คนละ สองพันห้าร้อย บาท คงเหลือ สองหมื่นหกร้อยยี่สิบ บาท รับเงินบริจาค สามร้อยสี่สิบ บาท มีเงินคงเหลือสำหรับจัดกิจกรรมในปีต่อไป สองหมื่นเก้าร้อยหกสิบ บาท ผลสัมฤทธิ์เชิงคุณภาพ หนึ่ง เกิดศาสนสัมพันธ์กับพี่น้องต่างความเชื่อ สอง บูรณาการจิตรมมหาพจน์เข้าสู่ช่วงเทศกาลเข้าพรรษา จิตรมแห่งการลดละเลิก เพื่อออกจากตนเองสู่ความห่วงใยต่อผู้ยากไร้ สาม การช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ทุพพลภาพและผู้รอคอยโอกาสทางสังคม สี่ ความร่วมมือระหว่างสมาชิกเครือข่ายศูนย์สังคมพัฒนาสังฆมณฑลจันทบุรีโรงเรียนและชาวบ้านในชุมชน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทอดผ้าป่าเข้าพรรษาประมาณ แปดสิบ คน ปัจจัยการรณรงค์ข้าวสารอาหารแห้ง เสื้อผ้า ของใช้อุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต ได้จากกลุ่ม ชุมชน หมู่บ้าน โรงเรียนในเครือข่ายของศูนย์สังคมพัฒนา